เลือกตั้งครั้งหน้าที่ ใกล้จะมาถึง ตาม ที่นายอนุทินนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันได้ออกมา ออกมาบอกว่า จะยุบสภา สิ้นเดือนมกรา แล้วก็ รักษาการอยู่ประมาณเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วก็จะให้มีการเลือกตั้งถ้าเป็นเช่นนั้นจริง นะครับ ก็ถือว่าโอเค เป็นระยะเวลาที่เราคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องอยู่ในระยะนี้นะครับถือว่าไม่ได้ผิดคำพูดนะไม่ได้ผิดคำสัญญาเราไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ แต่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมการ คำว่าเราของป๋าทัตเนี่ยคือพรรคประชาชน เพราะป๋าทัต กับพรรคประชาชนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน นะครับแล้วป๋าทัตเปิดตัวชัดเจนนะฮะเปิดตัวถึงขนาดที่ว่า อาจจะเสียลูกค้า ที่ร้าน ที่เขามีบางคนเขาก็แอนตี้พรรคประชาชนบ้างอะไรบ้างมันมีนะครับถึงเขตป๋าทัตจะชนะการเลือกตั้งมาสองสมัยแล้วนะตั้งแต่งูเห่าสองตัวเอาง่ายๆเลยนะ ขวัญเลิศกับ กับงูกิจนะงูเห่าสองตัวเนี่ย แต่ป๋าทัตก็ยังยืนกราน ยืนหยัดที่จะเลือกและก็ช่วยพรรคประชาชนในการหาเสียง นะครับเสียมวลชน เสียลูกค้าไปบ้างส่วนหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับยินดียินดีเสียด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ป๋าทัตมุ่งหวังนะฮะก็คือ อยากให้พรรคประชาชนได้เป็นแกนนำ แบบถล่มทลายเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคือไม่ต้องเป็นพรรคเดียวหรอกเพราะเราเรามีพรรคพันธมิตรคือพรรคเป็นธรรมดีมากคุณกนวีนี่สุดยอดอยากให้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ แล้วก็พรรคหญิงหน่อยก็ถือว่าโอเคหญิงหน่อยก็ถือว่าเป็นพรรคที่มีมีคุณธรรมนะฮะแล้วก็มีจุดยืนทางการเมือง นะครับก็สองพรรคเนี้ยคือชัดเจนนะฮะส่วนในพวกงูเห่าของพรรคอื่นๆต่างๆนะอย่าเอามาร่วมเด็ดขาด อย่าเอามาร่วมเด็ดขาด คือป๋าทัตหมายหัวไว้เลยดีกว่านะ ถ้าเอ่ยชื่อก็เอ่ยชื่อได้อะเอาเอาง่ายๆเลยว่า กลุ่มคนน่ะกลุ่มสุชาติ กลุ่มกิจนี่อย่าเอามาเด็ดขาด อย่าเด็ดขาด กลุ่มธรรมนัสอย่าเด็ดขาดเพราะกลุ่มนี้เลี้ยงงูเห่าของเรา นะเลี้ยงงูเห่าที่เราที่กบฏเราไป นะอย่าเด็ดขาด นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ กลุ่มภูมิใจไทยเนี่ย ไม่จับมือด้วยดีที่สุด เพราะว่า ทั้งมาเฟียทั้งผลประโยชน์ทั้ง ธุรกิจเทาๆทั้งความการฉ้อโกง ไม่โปร่งไม่โปร่งใสเลย นะไม่โปร่งใสเลย ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งถ้าคุณโหนเจ้ามาก ถ้าคุณโหนเจ้ามาก นะ ก็ไม่ไหว ก็ไม่ไหวเพราะว่าการขยับทำอะไรเนี่ยแล้วมีกลุ่มโหนเจ้ามาคอยถ่วงเนี่ย ลำบากเพราะว่ากลุ่มเราเราไม่ได้ล้มเจ้าแต่เราทำเพื่อประชาชนเป็นหลักเราโฟกัสที่ประชาชนก่อนเพราะว่าเจ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรพูดกันตรงๆเลยนะสถาบันอยู่ดีมีสุขอยู่แล้วแล้วพรรคประชาชนไม่เคยคิดล้มสถาบัน ไม่เคยคิดล้มเจ้าไม่เคยคิดหมิ่นเจ้าแต่เราอยากจะให้เจ้าอยู่ ในจุดของประมุข คำว่าประมุขไม่ใช่ศูนย์รวมอำนาจนะครับคำว่าประมุขคือศูนย์รวมจิตใจ จำไว้นะครับแต่คนไทยชอบ โยนทุกอย่างโอนทุกอย่างให้ให้สถาบันหมดเลยให้เจ้าหมดเลยให้พระมหากษัตริย์หมดเลยซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ พระมหากษัตริย์ไม่ใช่ศูนย์รวมอำนาจนะครับแต่เป็นศูนย์รวมจิตใจจำไว้คนไทยอ่ะคิดกันผิดผิดแล้วว่าใครก็ตามที่พอออกมาบอกว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองอะไรมาหาก้าวหาทันทีว่าจะล้มสถาบันไม่มีใครล้ม บอกให้รู้นะครับเมื่อครั้งเมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขา ออกมาบอกว่า แอนตี้เราเรื่องที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองโอเคเราบอกไปเลยไม่ ไม่มีในนโยบาย ไม่มีในนโยบาย ง่ายๆนะไม่มีในนโยบายงบสถาบันเรายังมีให้เหมือนเดิม แต่จะเท่าไหร่ คุยกัน เพราะว่าสถาบันคือหนึ่งใน ในอ่า เขาเรียกว่าสามสถาบันหลักของชาตินะเราจะจะไปให้สถาบันอย่างเดียว ไม่ได้เราก็ต้องไปให้ประชาชนด้วยต้องเก็บงบงบกลางไว้ใช้ในยามที่ฉุกเฉินด้วย นะครับก็ถึงบอกว่าทุกอย่างเราจะเดินไปอย่าง เขาเรียกไงยุติธรรมเสมอภาคนะครับแต่ไม่มีใครคิดล้มสถาบันจำไว้นะ จำไว้นะไอ้พวกเหี้ยที่ชอบกล่าวหาป๋าทัดขอด่าแบบนี้เลย พรรคประชาชนไม่เคยคิดล้มสถาบันแต่อยากปรับปรุงทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับยุคสมัยและสอดคล้องกับคำว่า ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นประมุขนะครับไม่ใช่ ศูนย์ ศูนย์รวมอำนาจแต่เป็นศูนย์รวมจิตใจ เข้าใจไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นประชาธิปไตยในรูปแบบในระบอบที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ป๋าทัดด่าจริงๆนะไอ้พวกที่กล่าวหา เอออะไรกล่าวหาว่าคนนู้นจะล้มสถาบันคนนี้จะล้มสถาบันเพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะได้รู้สึกว่าเฮ้ย ทำให้พระมหากษัตริย์ ชื่นชมและมั่นใจในตัวมัน พวกมึงอะตัวเหี้ย ป๋าทัดบอกตรงนะพวกมึงอะตัวเหี้ยทำให้ประเทศชาติเป็นแบบนี้ พวกคุณต้องต้องเข้าใจคำว่าประมุขใหม่ ต้องเข้าใจใหม่ และคราวหน้าเนี่ยป๋าบอกถ้าเลือกตั้ง พรรคประชาชนไม่ต้องใส่ในนโยบายเพราะว่าเขาไม่ยอมรับอยู่แล้วนะ ส่วน การเวลาและสถานการณ์บ้านเมืองและเวรกรรม ป๋าทัตเชื่อเรื่องนี้ และเวรกรรม ไม่ว่าจะของใครก็ตามมันจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนไปโดยปริยายป๋าทัตเชื่อเช่นนี้ นะป๋าทัตเชื่อเช่นนี้ดังนั้นถึงบอกข่าวเนี่ยพี่น้องคนไทยครับ เลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลายให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้เป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งแล้วสวครับป๋าทัตขอวิงวอนพวกคุณคือประชาชน ลูกหลานพวกคุณคือประชาชนดังนั้นสิ่งที่พวกคุณทำที่ผ่านมาเนี่ยผิดพลาดไปแล้ว นะทำเพื่อใครพวกคุณรู้อยู่ หันกลับมานะฮะแล้วมองมองลงมาในครอบครัวรอบตัวคุณพวกคุณคือประชาชนใช่หรือไม่ดังนั้นทำเพื่อประชาชนคำพูดของประทัดคำว่าทำเพื่อประชาชนไม่มีคำพูดไหนนะและไม่เคยสื่อความหมายใดนะให้ล้มสถาบันไม่มีนะครับแต่ให้รู้ว่าเราคือสามสถาบันหลักร่วมกัน คือสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันชาติชาติสถาบันศาสนา เราคือสามสถาบันสถาบันหลักที่ต้องอยู่ด้วยกันและไม่ควรจะทะเลาะกันไม่ควรจะมีข้ออ้างใดหรือใครก็ตามที่จะใหญ่เกินไป เราต้องอยู่กันแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งคือศูนย์รวมจิตใจมิใช่ศูนย์รวมอำนาจจำไว้ ศูนย์รวมจิตใจไม่ใช่ศูนย์รวมอำนาจ เพราะถ้าศูนย์รวมอำนาจนั่นคือสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันมีอำมาตย์เป็นผู้บริหาร หลายหลายครั้งหลายๆช่วงเวลามันเป็นอย่างนั้น ป๋าทัตพูดชัดเจนนะครับ ไม่มีการล้มสถาบันไม่เคยคิดล้มสถาบัน แต่ไม่ต้องการให้การปฏิบัติต่างๆมันไม่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ